FC บอกว่าไปฝากกลอนลำไว้กับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแต่โดนแล้วถึงกระเป๋าเลย
จะไปกินเที่ยงเหรอคะ
ปา
พร้อมนี่
ด
กลอนลำนี่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่า
ล่ำเบิด3 ปีสิเบิดบ่นี่
บ่เลี้ยงเดียวว่าพอสงกรานต์อยากได้พะนะ
บ่
อืม
คุยกับเพิ่นตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะ
ฮะ
โอ้ก่อนลำตั้งแต่สมัยก่อนพ่อสงกรานต์
พะนะ ว่าอยากได้นิทานเรื่องลำเรื่องนี้
หมายถึงว่าพอสงกรานต์เคยคุยกับ
ป๊าด
เคยคุยกับเจ้าของนี่เพิ่นว่า
เจ้าของกระเป๋านี่ ห่วยกระเป๋า
ก็เลยไปฝากไว้ทางบ้านอุ๋งอิ๋งเรื่อง อิหยังก่อ
จำปาหกต้น
ลำเรื่องขันหมากน้ำตาวิวาทสะอื้นนะ
โอ
โอ้คือสมวน
้
ชื่อเรื่องแต่ผมก็เบิ่งพล็อตเรื่องเลย
คือสมัยเก่าไหมซื้อ
ตัวหนังสือเบิ่งตัวหนังสือว่าตัวนี้เปิดเบิ่งทางใน
ขันหมากน้ำตาวิวาสะอื้น
เพิ่นก็สิเขียนบทมาให้พร้อมเรียบร้อย
อืม พู้นน่ะ
ว่าผู้ใดรับบทอีหยังในเรื่องนี้
โอ้บ่แม่น
จากคนผมอ่านข่าวๆก็สัมผัสดีอยู่ลงสัมผัส
บ่แม่น
พี่น้องเอ๋ยรายการเพลงจบแล้วหันมาฟังลำต่อพี่น้องเอ๋ย
ลง
พ่อจะจบการเต้นการลำสิได้ต่อพ่อให้ฝูงพี่น้องฟังเรื่องต่อนิทานเมื่อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะจับเล่าเรื่องนิทานดีออกมาว่าเรื่องขันหมากน้ำตาหรือวิวาสะอื่นคืนนี้สิลำได้จังใด ย่างเข้ามาเดือนหกตกเข้ามาเดือนดาวดอนบ้านดอนสำราญอีกครั้งหนึ่งเสียงมะลึกถึกถึงงานกระเท่าหมอมาเป็นจังไหนกำนันเอ๋ยกำนันเอ๋ยอย่ามัวนั่งเจ้าอย่าสิมัวนั่งเศร้าเอิ้นไปเบ้าสู่เพิ่นฟังมึงดูท่านกำนันช่วงนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำพาพี่น้องพบกับท่านสอคุณพ้นเพชรบ้านแพงรับบทเป็นกำนันบุญมาขอแรงศรัทธาจากพี่จากน้องผู้อยู่ด้านหน้าเวทีปรบมือดังๆต้อนรับกับการมาของการชัยวิไลศิลป์กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
โอ้ ยเขียนชื่อไว้พร้อม
เออไปรับเรื่อง
การใช้จั่งใดชื่อผมตัวนั้น
ตีตี ติดติดตีดิตีดิ
โอ้ย
เตะใส่เพลงเจ้าของเพิ่นมาเลย
เรื่องเรียบร้อย
เออ
บุญมาสนา พามาพ่อสาวเท่า
เมื่อยเด้อ
ตกหลุมหักเจ้า ตั้งแต่แรกเห็น
โอ้
ขอสิได้บ่ ละขอเป็นบอยเฟรน18ไป9 โมงเช้า
ครับ
ประชาชมพูไปวันที่11
อืม
ผู้ฟังเอ๋ยกำนั่นคือน้ำข่าหรือบุญมาน้ำซื้อ แม่สีดาให้จำจือเมียกำนันบอกไว้มีแล้วนั่นดอกผู้เดียวกำนันบุญมามีชื่อเสียงในเรื่องเป็นคนล่ำกำนันมันบอกต่อว่าก็จองของจองดีได้ล่ะ
เนี่ยก็ถือว่าอ่านก็ถือว่านั่นดีว่ามาฝากบ้านอุ๋งอิ๋งพะนะ
อื
ก็เลยเอามาฝากให้
ม บ่แม่นสิเป็นเรื่องที่สองประจำ
จังไหนซื้อหยังบัดนี้ซื้อเพิ่นซื้อหยัง
ก็ยังว่าบ่ทันฮู้ชื่อคือ
ฤดูกาลนี้ติ
ไปปากกาหยังมันล่ะ
กันผมก็ได้ ว่าให้มาเบิ่งนี่ซะก่อนก็เลยว่าเอาคันซั่นมาให้เบิ่ง
คือบ่มีมาจากไปปากกาของอาจารย์นั่นอาจารย์นี่
นี่ล่ะผมก็เลยว่าบ่มีปากกานั้นปากกานี่บัดหาดังมาบัดที่นี่
อืม
แม่นจะเป็นลิขสิทธิ์ของผู้ใดเฮาหา
แม่น ก็เลยว่ามาหอดมือเรียบร้อยบัดนี้บ่หนำซ้ำเด้บัดที่นี่แล้วว่า เรามีเพลงมาให้พร้อมเด้บัดนี้
โอ
โอ้
เอาบอสเปิดเบื้องหน้านี่เปิดเบื้องอีกก่อน
้
แต่ว่าเพิ่นมีใจใส่ศรัทธามีใจเลื่อมใสที่จะ
ซองหนึ่ง แม่นเดี๋ยวบอสเบิ่งเปิดเบิ่งกระเป๋าอีกคนนึงก่อนผมจะได้เห็นผมบ่ทันเปิดเบิ่งเด้
เอาไม่เฮานี่ก็สุดยอดแล้วเด้
นี่ เออนี่มีซองของนักร้องเสนอเพลงมาพร้อมเลยนี่นะ
หมป้าดมอบให้น้องฟิล์มอวยพรให้แฟนเพลง
นั่น
มอบให้องค์หญิงผลมีฮอดน้องบอมน้องแบมป้าดมอบให้น้องมานะมาเบิดตัวนี้
อืม
พูด
โอ้
ตัดลงไปเจ้า
ยยายแหลม โอ้ย เบิดเงินหลายล้านอยู่ติตัวนี้
<laughs>
เอาลองอ่านเบิ่ง
โอ้
เพลง
เออลองอ่าน
บ่เพิ่นบ่ให้ตัดแกะเลยตัวนี้
บ่คนส่งคนฝากมาให้บอสลองเบิ่งลองเกา
เพลงใส่ซองมาให้เป็นคน
แกะเลยบ่
เบิ่งดูเพราะว่าเอาก็มาเสนอแหม
เป็นคนเป็นคนเลย
โอ้
เพิ่นเอามาเพิ่น
น้องเพิ่นใส่บ่มีเวลาแกะเลยตัวนี้คนแรกเลยตัวนี้
บ่กับคนแรกกันเนาะ
อืม
เอา
เอา
บัด
ละบาด
มื้อนี้มัน
ที่นี่
เด้อขออนุญาตแกะ
ให้โปรดิวเซอร์เพิ่น
ความสามารถ
เบิ่งหามีแนวเก่าได้เก่าตื่มบ่ประมาณนี้แหม
อื
อันนี้ของไผนี่บอล
ม
ของบ่ได้มีเมโลดี้ก็บ่ฮู้เลยว่าทำนองหยัง
เอามันถึงลงสัมผัสดอก
10 นิ้ววันทาขอขมาแฟนๆทั้งหญิงชายทั่วแดนเป็นแฟนสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณอีกครั้งที่ยังก็เมตตาช่วยเหลือหนูเรื่อยมา
เพลงวอนแฟน อ๋อ
จะบูชา
ทำนอง
ไม่ลืมไม่ลื
ทำนองเดียวกับของอุ๋งอิ๋งบ่
ม 10 นิ้ววันทา10
วอนแฟน
นิ้ววันทาขอขมาแฟนๆทั้งหญิงชายทั่วแดนที่เป็นแฟนสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณอีกครั้งที่ยังให้ความเมตตาช่วยเหลือหนูเรื่อยมาจะบูชาไม่ลืมไม่ลืมที่เดาทำนองสิดอก ตัดใจสร้างวงให้คงยืนนานให้สมความต้องการที่ทุกท่านที่ให้ความจุนเจือจะไม่ท้อถอยซ้ำรอย ให้พี่น้องเบื่อจะสร้างวงทุกเมื่อเพื่อความต้องการแฟนๆขอพึ่งใบบุญของพี่น้องหนู ให้ใจอุ้มชูผลงาน
ไปเรื่อย
หน้าเวทีจะอยู่แห่งไหนช่วยไป โอ้ มันกับวนหน้าวนหลังกันอยู่
จังไปเก่า
บอก
อีกเทื่อนึงเพิ่นเสนอมาเนาะเอาเป็นว่าถึงมือบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ
เอา ครับ ผมจะไปอาบน้ำได้ที่กรุงเทพบ่นี่เอาถึงมือแล้วนะครับ
อันนี้ผมมอบให้เจ้าเลยเด้
ขอบคุณนะครับ
แล้วบัดที่นี่ขณะนี้ก็จังค่อยก็จังเสือไปอ่านเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า
เทิงเพลงเทิงก่อนล่ำตัวนี้
ๆอืม
ก่อนล้ำก็จังสิไปอ่านเบิ่งอีกเทื่อนึง
ว่าตั้งแต่สมัยอั่น
นี่
เพิ่นคุยกับพ่อสงกรานต์ไว้
แต่
ก่อนลำ
เพิ่นว่าเลยบ่
เพิ่นว่า
ก่อนลำเราก็มาฮอดมือบอด
แต่ว่าผมก็บ่เห็นผู้เพิ่นนั่น
ใช้กระเป๋าเก็บบอลมากันนะ
เพิ่นเอามาเด้ว่าไปฝากไว้บ้านอุ๋งอิ๋งพุ่นนะ
อืม อืมครับ
ก็เลย เพิ่นมาเมื่อวานนี่
ที่แฟนเชียร์ผมเรื่อยมากราบวันท
บ่ทันได้ฮู้ ฮอดเห็นหน้าตัวนี้
บ่
า
มอบไปทั้งกระเป๋ามาพร้อมได้นี่
จะได้ละบ่เนี่ยเดี๋ยว เอาขอบคุณนะครับ
ก็สิ
ถือว่าเพิ่นมีใจประสงค์ส่งกลางดวงจังว่าทงเนาะใจประสงค์ต่อเฮา
อืม
จังได้ดันด่วนมา
แม่นแม่นแม่นขอบคุณ
ก็ถึงตัว
สิ่งที่ดีล่ะไปมันสมองของเพิ่นแต่ว่าจะได้กะแต่ว่าของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านกัน
การกรองซะก่อน
เจรไนกันเมืองก่อนว่ามันสิอันใดสมควรขึ้นอันใดสมควร
ครับ แม่น
เป็นแบบใดแบบใดเฮาเหมาะบ่เหมาะควรบ่ควรเฮาก็จังสิตรวจทานกันอีกครั้งเนาะขอบคุณเนาะครับ
ถึงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่นแม่นแม่นขอบคุณนะคร
อั
บ
เมียนไว้ตัวเจ้าบัดนี้
า ถึงมือเป็นที่เรียบร้อยเอา
ใส่ก็จังค่อยหยิบขึ้นมาใส่
พ่อบ่เมียนแม่ติเลาสิลืมเดะเนี่ยเลาสิไปกรุงเทพนี่เลาลืมเดะนี่
ขอบคุณหลายๆอันที่กรุงเทพ
เอามาสั่นสิไปเมียนไว้ให้แล้วก็
อ่ะโอเคเนาะปิดคลิป
ครับขอบคุณครับ
ปิดบ่ได้เดี๋ยวอีก3 นาที
<laughs>
เอากับบอกว่า23เปิดวงไหม
เออนั่นๆๆเออเอาเออ
เอา
บัตร169 บาทแจกงูหาตัวแจกจักรยานไฟฟ้า
อืม นั่น
5 คันทองคำ2 เส้นเงินสดอีกหลายรางวัล แล้วครับรถแห่เหลินก้อนนี่ รถแห่นำไปตั้งแต่บ่าย4 โมงเนี่ย2 คัน
สองคันคือเก่า
สองคัน
แม่พี่น้องมาตะเวนเลย
โอ้ย
อาหารฟรีจากบ้านฮักเพื่อนบ่นี่อีกบัดนี้
บอสต้องให้เวลารถแห่หลายๆเด้อมื้อนั้นรถแห่หน่วยสองเกือบบ่ได้เล่นแหม
บ่เฮารู้แล้วรู้เวลาแล้วบัดนี้เฮาบ่ไปอะไรที่มันผิดพลาดเมื่อกี้
วันนี้เขาเรียนแต่เที่ยงเลยบ่
แม่นเพราะว่าบอสกับอุ๋งอิ๋งขึ้นหน่วยหนึ่งหน่วยสองเกือบบ่ได้เล่นแหม
เล่นไปได้ตี 4:30เลย เออ
อือ
บ่รู้เวลาแล้วเล่นได้ตี 4:30เลย
โอ้ มันก็โพด
แต่ว่าฟ้าสางแม่ก้อนฟ้าสางแม่
เอา
สัตว์เบิดมือเลยจิ
ย่านบ่ได้เล่นแม่
เอาบัตรราคา
เอาเบิดมือเนาะ
เออ
169 บาทเงินใครเดิมบัญชีเดิมครับ
5 บาท
ทักไปที่สาวหน่อยเป็นแฟนกันเพจ
5 บาทจักบาท
5 บาทจาก180กว่าบาทเหลือ100โอ้800กว่าบาทเหลือ700
10 บาท
ถ้า แนะนำให้พี่น้องซื้อ10 บาท10 บาทนี่จาก 1,690 บาทก็สามารถ7เนาะเหลืออยู่
ครับ
1,300 ลด 400
นั่นพี่น้องมีส่วนลดพร้อม
ห้าจะได้ หลายๆได้บัดทีนี้
อยากได้ 100 ใบ100 สิทธิ์เนาะซื้อหลายมันมีสิทธิ์ไหลทั้งงัวได้ทั้งทองได้ทั้งจักรยาน
เออครับพี่น้องซื้อเยอะ
จาก 16,900 เหลือหมื่นเดียวลด 6,900
นั่นพู้นน่ะแฮ่งซื้อหลายแฮ่งลดหลายพี่น้อง
ลดสักจะ 7,000 แล้วครับ
เฝ้าซื้อเข้ามาถูกต้อง
มีสิทธิ์ลุ้น
เฝ้าซื้อ
แมน
บ่ว่าสิเป็นรางวัลรถมอเตอร์ไซค์
เฝ้าซื้อ
แมนแล้วก็ปล่อยเพลงชมพู่วะดิ
งัว
ปล่อยเพลงชมพู่วันที่11นี่มื้ออื่นมื้อนี่ไหมมื้อก็ 10แล้ว
ครับ 10 11
เข้ากับ11เลย9 โมงเช้าอุ๋งอิงก็เล่นได้ครับอุ๋งอิงเล่นวีได้ครับ
นั่น ผมก็เล่นอยู่เด้อครับเด้อ
นั่นแล้วไปเค็มก็เล่นนั่นวะ
นั่น ฮอดพ่อเข็มฮอดดี้เล่นเบิดนั่นแหล้ว
เปิ ดก็นั่นแล้วเพลง
พู้นแหล้ว อืม
แต่ว่าฟังแล้วเพลงชมพู่
ครับ ปัวปากกังนำรถ
มาแน่
น่ะ
แม่น
เพลง
มาแน่
มันเพลงชมพู่วันที่10 10 11ครับคุณเอมี่เชิญเลยครับ
อุ๊ย
มายังไงรอบดึก
มาแต่ใดอีกน้อบาดนี้เอ้า
วันที่ 18 ครับ
เอาพักผ่อนพักผ่อนครับ
เพลง น้องโจไปในฟังแล้วเป็นไง
ฟังแล้วฟังแล้ว
เอาอีขอตรงๆขอจริงใจเนี่ย
จริงใจ
เอา
ดังดังดัง
มันติดหูไหมบอส
ติดหูมันพี่แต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 ่
แต่แต่แดแม่นมันติดหู
มันติดแต่พี่แล้ว
บ่
อันแต่ว่าอันผู้อื่นผมบ่รู้แต่สำหรับผมน่ะผมติดหูมากเลย
แมน
แม่น
มันเป็นจังหวะแปลกๆ
แม่น
เจ้าได้ฟังดนตรีไหมไป
ยัง
เปลี่ยนจังหวะกลองใหม่เนี่ยห่างคัก
แม่นบ่ มันติดหูมันติดหูหม้องตะแดแดดแต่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 แดแดนี่ล่ะ
เออ
<coughs> ขึ้นก็รู้แล้ว <laughs> ตอดเงาใส่กันเอาพี่น้อง
เอออ่ะ คลิปนี้ไปสักมีสักก้อน
เออนะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
พี่น้องครับ
แน่
น้องขออนุญาตดังนี่วะ
เอาไปเลย
<laughs>
ขออนุญาตไอ้ใช่ผมขอดังซะ
โอ้ได้ยกมือ
เอาไปเลย
อี
ดัง
ขอกันพุ่นพี่น้อง
เด้เพลงนี้เด้
ทะลุฟ้า
เออเอา
เอากระเบิดมันหน้าดังจริงๆแค่นี้นี่คือขออนุญาตกันแล้วนี่
ขอไว้จักล้านรอบเหนียว
อา
ฮะ
เอาจากล้าน เอาจักล้านขอไว้เลยขอพี่ขอน้องเลย
บ่แล้ว นั่นล่ะ
ขอด้วยขอพี่ขอน้อง
บ่ต่ำกว่า20 ล้านวิวใช่ไหม แล้วก็เขาเล่นกันแบบเป็นไวรัลทั่วบ้านทั่วเมืองก็จะเพียงสาวแหล่เนี่ย
อื
เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ม นั่นล่ะ
ไม่เก็บลิขสิทธิ์ฟรีลิขสิทธิ์รถแห่ผับบาร์ร้านอาหารร้องได้
ร้องได้เลย
ไม่เก็บลิขสิทธิ์
ก็จะบอกเข้มอีก
บอกเข้มก็มันเป็นแค่ใน YouTube
อืม
แต่พูดถึงก็คือ
ลิขสิทธิ์ทั่วไปไปเล่น
เอาไปเล่นเลย
ลิขสิทธิ์ทั่วไปเล่นหน้า
เล่นได้
อืมอืมนั่น
เวทีได้เล่นได้เลย
โอเค
ร้านต่างๆไปเล่นได้ครับไม่เก็บลิขสิทธิ์ครับ
อืม
เอาพี่น้อง
เอา
เอา
รอรอรอ
อวยพรให้ดัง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 ปัง
ดังดังปังปัง
สาธุนำสาธุครับ
ปัง
ขออนุญาตหน่อยดิ
สาธุนำเด้อสาธุนำพ่อยุทธครับ
ขนาดอีดีกับบ่ว่ากันนะ
เออ
สาธุนำบอดนำครับ
เอาไปเลย
อ่ะดัง
นะ
ดังปังปังครับพี่น้องครับ
ดัง คลิปนี้ไปสักนิดสักหน่อยพี่น้องครับขอบคุณครับสบาย
สิไปอาบน้ำมาดิ
ครับ
ดีครับพี่น้อง
กรุงเทพ
แล้วเพิ่นสิเดินทางลงกรุงเทพเด้
ไปเอาไปเมียนไปเพื่ออะไรเขิมๆจังเอามาอ่านเบิ่ง
เอา ไปทางนอกต่อตัว อืม นี่กินข้าวแล้วบ่ถากันซ้ำนี่ละพี่น้องขออนุญาตขึ้นคลิปใหม่ครับ
มาครับมาครับมา
สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับโอ้เดี๋ยว
ไม่กินข้าว
หันหน้ามาพี่ก่อน นะครับขอบคุณพี่น้องครับพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับพบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับนะครับ
โอ้ใส่โอ้
11 14 18 23ตามนั้นครับพี่น้องพี่น้องฮู้แล้วนะครับว่าฮะ11 14 18 23ครับ
เดี๋ยวปล่อยเพลงญี่ปุ่น18ปล่อยเพลงบอสโจ
เออ
14เปิดโตเสด็จแบน
อ่า
23เปิดวงสาวน้อยเพชรเพลง
เออครับ
ปันให้เลขปะ11 14 18 23 นี่ว่า
อ้าวขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ